ว่า
เอาบีบ
อะไร
จอดดิครับ
อ๋ออ๋อ อะไรอะไรอะไรของพี่ เอาพี่ปาดหน้าผมหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
มึงเบรกไม่เป็นเหรอ
เมื่อกี้พี่ปาดหน้า
ฮะ
เห็นไหมผมมาทางตรง
เอามึงมาทางตรงมึงเบรกไม่เป็นเหรอกูเลี้ยวออกมากูเปิดไฟเลี้ยวไม่เห็นเหรอ
โอ้โหพี่
ไม่ใช่ขี่แต่มองแต่อะไร
ก็ผมมาทาง
มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
อืม
ฮะ
ผมไม่รู้หรอกครับ พี่อะผิดเต็มๆเมื่อกี้อะ
ผิดอ่ะมึงชนกูเปล่ากูชนมึงเปล่า มึงอย่าเรื่องเยอะ
ผมอะ
ไอ้ หน้าตามึงขี่ได้แค่มอไซค์บีบแต่แต่เนี่ยหัดเบรกมั่งไอ้ใช้มั่ง
ผมมาทางตรงผมขับมาดีๆของผมนะพี่ปาดมานะผมมาทางเอกนะพี่
ปาด จะทางเอกทางธงไม่สนใจเลยโล่งๆมึงเบรกได้ไหม
ผมก็เบรกป่ะเมื่อกี้ผมเบรกว่าแล้วผมบีบแตรเตือนพี่ไง
เอาแล้วมึงจะบีบทำไมเบรกมึงก็เบรกไปดิ
อ๋อ
กูก็ไปของกูแล้ว
อ่าแล้วนี่พี่จะจอดทำไมทำไมพี่ไม่ไปล่ะ
จอดเพราะมึงบีบแต่เนี่ย
อ๋อแต่มันอืม
มึงเมาปะเนี่ย คนมาตรวจแม่งเลยหน้าตามึงอย่างคนเล่น
ผมไปเถอะพี่ไปเถอะมันไม่มีอะไรหรอกไปไป
ไม่มีหรือมึงจะมีปัญหากู ฮะ หน้ามึงอะไอ้พนักงานเดือนละเท่าไหร่วะกูอยากรู้จริง งานส่งเมสเจอร์เหรอ หรือส่งอาหาร
อืม
ฮะ
ผมว่าพี่พี่เมาแล้วพี่อาการหนักแล้วพี่ไปเถอะไป
เมา
ไปเถอะพี่ไปไปเถอะ
รถกูล้อยังแพงกว่ารถมึงอีก
ผมไม่เอาเรื่องพี่ไปเถอะไป
ไม่เอาเรื่องกูจะเอาเรื่องมึงอ่ะมึงจะเอาไงกูฮะมึงจะเอาไงไอ้
โอ้โหพูดดีๆด้วยไม่ได้เลยมึงเนี่ยเอ้ห้า เออ ท่าแล้วน่าจะเมา ไม่เมาก็เพี้ย